กราบสวัสดี อ่าสบายดีเนาะ เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศอ่าทั้ง เอฟ ซี ฝั่งลาวและ เอฟ ซี ฝั่งไทยมามื้อนี้เนาะบ่ไกลสิมาพามากินข้าวตอนเช้าก่อนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แล้วสิมาเบิ่งว่าตอนเช้านี่บ่ไกลได้หยังกบได้หยังกินเนาะอ่าสวัสดีเมียบ่ไกลข้างหลังผู้เฮ็ดกับข้าว
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดี เอฟ ซี พุ่นล่ะอ่ามื้อนี้ตอนเช้าสองผัวเมียบ่าวลาวกับหนุ่มลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะอ่าหาแล้วกบได้กินตอนเช้าก่อนไปสู่เวียกสู่งานตอนเช้าหรือว่าสู่เวียนมื้อนี้สวัสดีเด้อครับตอนเช้าของวันเสาร์ของอ่า พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะอาจจะเป็นวันหยุดของทุกคนเด้อมื้อนี้เอาบ่ไกลบ่ได้หยุดเด้อมื้อนี้เบิดงานมื้ออื่นเนาะวันหยุดหยุดทุกวันอาทิตย์อ่ะมื้อนี้เฮาได้หยังกินมื้อนี้
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูเพิ่นว่าอ้าวเดี๋ยวบ่ไกลพาไปเบิ่งอ่าวิธีเฮ็ดป่นปลาทูของศรีพัญญาเนาะหรือเมียบ่ไกลเนาะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กินตอนเช้าแล้วก็มีโอกาสจะได้กินข้าวนำกันแต่เช้าทุกมื้อเพราะว่าบ่ไกลออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสายเติบเนาะมื้อนี้เนาะไปไปไปเบิ่งนำกันเลยก่อนไปรับเบิ่งรับชมบ่ไกลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่ไกลเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่ไกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะไปไปไปเบิ่งกันเลยว่าเมียบ่ไกลเฮ็ดหยังกินมื้อนี้เนาะไปอ่ะเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ป่นปลาทู
แต่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ป่นปลาทู
นี่
โอ้ป่นปลาทูถ้วยน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อกินสองคนผัวเมีย โอ้นี่ได้หยังปีผักหยังในแก้มเนี่ย
ต้มหน่อไม้
มีต้มหน่อไม้
หมักงูเงี้ยว
ต้มหน่อไม้มะกุ้งเงี้ยวแล้วก็ผักกวางตุ้งเนาะ
ผัก กวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งแล้วแล้วบ่นี่
แล้วแล้ว
แล้วแล้วพร้อมกินเลยเนาะ
พร้อมกิน
ไปไปเดี๋ยวจัดแจงสถานที่เด้อพี่น้องไปพอกันตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ใส่ไปให้พี่น้องอยู่ให้พี่น้องเนี่ยป้าดเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บไปดิ
มีแต่แนวแซ่บแซ่บ
นี่แหละกับข้าวกับข้าว <coughs> แรงงานเฮาที่มาเฮ็ดกบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมีซ้ำกินครับกินซ้ำมีอย่าไปกินหลายเดี๋ยวเงินเดือนเฮาสิบ่เหลือพี่น้องเอ้ยคอยประหยัดกินประหยัดใช้ เพื่อ อ่าคนข้างหลังเนาะเพื่อคนข้างหลังเพิ่นยังรอเฮาหลายหลายคนเพื่อลูกเต้าพ่อแม่เฮาเนาะอย่าสิกินเกินกำลังเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อกินส่ำเฮามีเพราะว่าภาระเฮาก็ยังหลายเอาไปพอกันตอนกินเลยเด้อพี่น้องเด้อไปไปไป ครับมาเด้อบัดนี้เด้อมาพอตอนกิน มามามื้อนี้มาแพ็คคู่ครับมากินกับเมียสองคนก่อนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนสู่เวียกสู่งานของวันเสาร์เด้อมื้ออื่นหยุดครับมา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 แซ่บๆแล้วบ่ไก่กับเมียเลยเนาะนี่ข้าวเหนียวอยู่พี่พี่น้องมาบ่ต้องเว้าหลายห่างเอิ้นพี่น้องมากินนำเลยติ
มามา เอฟ ซี บ่าวไก่มากินข้าวนำกันด้วยจ้า
มาเด้อมื้อนี้มากินกับเมียสองคนมื้อนี้ ก็เคยคนก็เพิ่นบอกว่าบ่ไก่เอ้ยเอาเมียมากินนำแหน่ มามาแล้วมาแล้ววันนี้ครับตามคำเรียกร้อง เพิ่นเพิ่นก็บ่กล้ากินน้ำเนาะเพิ่นอายกล้องเพิ่นว่ามา ต้มหน่อไม้สดๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ อืม อืม เอากินที่เดียว จำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวประตูถ้วยเดียวพี่น้องเอ้ย ป่นปลาทูครับ ลวกผักแซ่บๆพี่น้องเลยมามามากับข้าวตอนเช้าคือเก่าพี่น้องตอนสู่เวียกสู่งาน อืม
ต้มหน่อไม้นี่แซ่บ
อืม หมูเหนียวแซ่บเนาะ หมูเหนียวกินดิบก็ได้นะ อืม มันออกหวานๆหมูเหนียว เดี๋ยวก่อนไปแป๊บนึง อืม อืม ครับครับอืมน้ำมันต้ม
บ่เผ็ดกับการบ่พริก
อืม
บ่เผ็ดกับการบ่พริก
อืม มีลูกโดดไปเรื่อยพี่น้อง กับเขาทำนี่แหละครับ ทำนี่แหละพี่น้องเอ้ยกินแบบบานๆเฮา ทำนี่ก็แซ่บเลยพี่น้อง แล้วต้องวางกันมา อืม แซ่บปะ เหมือนเมียเมียเป็นผู้เฮ็ดเด้อ บ่ไกลบ่ได้เฮ็ดนะ อืม เมียเป็นผู้เฮ็ดให้กินมื้อ บ่ไกลสมมุติหนูอยู่กับมันหนึ่งข้าวปลาไว้ไม่ลวกผักไว้ เดี๋ยวผมก็มาป่นปลาทูให้ อืม อืม อืมมาใหม่ ทำไมไปซื้อมาบ่ทำไม
หืม
ทำไมไปซื้อมาปะ ทำไมไปซื้อมาปะ
บ่ไปเอาข้างบ้านมา
อ๋อทางบ้านถ้ามีก้อนใหม่ก้อนหนึ่งเนาะ เราไปเก็บมาเดี๋ยวนอเดียว พอเขาก็ไปซื้อเอาบักงูเงี้ยวบักงูเงี้ยวก็พัก อืม หวานอยู่งูเงี้ยว หวานหวานออกหวานหวานงูเงี้ยวแซ่บ อืม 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 มันเพื่อกัดเอาอะ อืม โอ้มื้อนี้อากาศดีแล้วมื้อนี้ ลมเย็นๆมื้อเนาะ
อืม มันคือไอ้ฮ้อน
เพิ่นฮ้อนฮ้อนฮะ อืมโอ้ยมาเปิดเพลงกันเนาะ อืมอืมอืม อืมผักมันทันได้ตายอยู่
บางงูเหี่ยวก็หวานเนาะ
อืม มึงกะให้มาลวกหวานๆกินดิบก็ได้แล้วมึงเหี่ยว มึงกะลำคงเนาะไก่
หน่อไม้ก็หวานหวาน
อืม ว่าเก็บมาสดๆเลย
บ่ได้ต้มใส่น้ำตาลนะ
อืมผักหวานเนาะกินสองคนมันก็เลยหวานแน่ไปน้องนะ ไอ้น่าสิ
แม่นบ่
อืม มันกินก็ไม่อยากเรื่องกับหวานดูแล้วพี่น้อง อืม
กินแต่แนวหวานๆเนาะมื้อนี้เนาะ
งานหวานแต่ว่าเป็นมาทู่หวานเนี่ยออกเผ็ด อืม
มันต้องมีรสจัดแหน่ความหวานมันก็ต้องมีรสจัด
มันบ่
แม่น
อืม อืม มันก็เปิดห้างคืนห้างคืนเนาะเสียงเพลงเนาะ ไก่สิจะปิดคลิปแล้วพี่น้อง เรืออะไรไปจำอีกแล้วนี่เนาะ
ไว้จำต้นเดียว
อืม หากินมาเบิดนี่เรือเอาไว้กินตอนเที่ยงอีก <laughs> กินตอนเที่ยงต่อพี่น้อง อืม ก็จับมันเหนียว หวาน อืม
เอาสองคำก็พอละ
อืมยินว่าจัง อืมก็อิ่มเหมือนกันนะ อืมงามไหมนะ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง ทำแหลกแข็งไม้ แล้วสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะเพื่อพี่ทุกคน มาเลย แถวๆน้ำบ่อไก่ อาหารง่ายๆ ดูง่ายๆกินง่ายๆเห็นป่ะ กินแบบบ้านเท่านั้นพี่น้องเฮ็ดกินเอง อยากกินก็ซื้อมาให้กินเอง มาไกลก็ไม่อยากบ่ค่อยซื้อของสดมากินเนาะ บ่ไปซื้อของสำเร็จรูปมากินส่วนมากก็ซื้อมาให้กินเอง ครับอ่ะบ่ไกลเอา ขอฝากคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อขอฝากคลิปนี้แหละอ่าป่นปลาทูครับลวกผักแล้วก็ มีหน่อไม้ต้มแล้วก็ผักหลายๆชนิด อ่ะจะได้อวยลาพี่ลาน้องมาเพียงเท่านี้นะครับเพราะก็จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe บ่ไก่เด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่ไก่เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสนับสนุนบ่ไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่ไก่ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับอ่ะ ลาเฮาซะลาเป็นซะเฮาเนาะไปสวัสดีครับสบายดี
อ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี บ่าวไก่นำ
อืมมามากับเมียวันนี้